ครับ คลิปนี้ก็จะมาเป็นการเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับทฤษฎีสัญญวิทยาครับ ทฤษฎีสัญญวิทยานี้ก็พัฒนาขึ้นมาจากรากฐานความคิดทางภาษาศาสตร์ โดยกล่าวว่าความหมายประกอบด้วยสัญญะ รหัส และก็วัฒนธรรม ความหมายมันจะมีอยู่ 3 อย่างนะครับ ประกอบด้วย 1. สัญญะ ก็คือ sign 2. รหัสหรือโค้ด แล้วก็ 3. culture วัฒนธรรมนะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของการศึกษานะครับ ทฤษฎีสัญญาวิทยาก็จะเอายกตัวอย่างสักถ้าเป็นกรณีนี้ก็จะศึกษาออกเป็น 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือศึกษาในเรื่องของสัญญาครับ แล้วก็ส่วนที่2นะครับก็จะเป็นการศึกษาในเรื่องของรหัส แล้วก็ส่วนที่ 3 ก็คือเป็นการศึกษาเรื่องของวัฒนธรรมนะครับ ทีนี้ในเรื่องของสัญญานะครับหรือ sign สัญญาวิทยาเป็นศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับระบบสัญญาหรือ sign นะครับที่หมายถึงสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้มีความหมายหรือ meaning แทนของจริงหรือตัวจริงนะครับ object ในตัวบท text นะครับแล้วก็ในบริบท context นะครับ 11 การศึกษาเรื่องราวที่เกี่ยวกับสัญญาก็จะมีเอกลักษณ์อยู่ตรงที่จะสนใจเรื่องการสร้างสรรค์แล้วก็การแปลความหมายที่ดำรงอยู่ในสัญญาต่างๆนะครับ ส่วนต่อมาครับ อาจารย์กาญจนาแก้วเทพก็อธิบายความคิดในเรื่องสัญญาวิทยากับการสื่อสารไว้ว่าเป็นวิชาที่นำการสำรวจธรรมชาติของระบบสัญญาในส่วนที่อยู่นอกเหนือไปจากกฎของไวยากรณ์และก็กฎของความสัมพันธ์ระหว่างถ้อยคำในประโยค ระบบสัญญาก็จะทำการควบคุมการสร้างความหมายของตัวบทให้เป็นไปอย่างสลับมีความสลับซับซ้อนนะครับอย่างแฝงเร้นและก็ต้องขึ้นอยู่กับลักษณะของแต่ละวัฒนธรรม ในส่วนของนะครับนักวิชาการภาษาศาสตร์ชาวสวิสนะครับผู้ให้กำเนิดศาสตร์นี้นะครับ มีท่านหนึ่งก็ชื่ออะไรนะ D.E. เดอหรือเปล่า ซัชชัวนะครับ ถ้าผมอ่านจำไม่ผิดนะ ก็คือท่านเนี้ยก็เป็นคนที่กำเนิดศาสตร์นะครับ ก็ให้ความสนใจที่การผลิตความหมาย แล้วก็การแลกเปลี่ยนความหมายในการสื่อสาร ก็ให้ความสนใจวิธีที่ผู้ผลิตสร้างสัญญาต่างๆ และก็แนวทางที่ผู้อ่านสารจะเข้าใจสัญญานั้นๆ ทฤษฎีนี้ก็ให้ความสำคัญแก่ผู้ผลิตสารมากกว่าการเป็นแค่ผู้ส่งสาร และก็ให้ความสำคัญแก่ผู้อ่านมากกว่าผู้รับสารนะครับ ดังนั้นสัญญาวิทยาในทัศนะของโซชัวนะครับจึงเป็นการศึกษากระบวนการสร้างความหมายหรือ signification นะครับหรือวิธีการจะทำเอาสัญญาต่างๆ มาตีความหมายในภายในตัวบทหรือ text อันมีผลผลิตทั้งหมดของการสื่อสาร ซอชัวนะครับ ถ้าอ่านไม่ผิดนะ ก็แบ่งสัญญาออกเป็น2ส่วนครับ ก็คือส่วนแรกก็คือตัวหมายหรือ signifier นะครับ หรือ signifier นะครับ จะว่าไงดีก็เป็นรูปแบบทางกายภาพของสัญลักษณ์ หรือสิ่งที่เป็นรูปธรรมที่สัมผัสด้วยอายตนะ หรือประสาทสัมผัสทั้ง5เช่น คำที่ถูกเขียน รูปภาพ เสียงอย่างเงี้ย ส่วนที่2คือตัวหมายถึงหรือ signifier ครับ หรือเปล่า ก็คือบริบทภายในใจที่ถูกหมายถึง โดยตัวหมายหรือความคิดเชิงนามธรรม อย่างเช่นคำว่าปลาเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นปลาที่เฉพาะเจาะจง แต่ก็หมายถึงบริบทที่ถูกสร้างขึ้นทางวัฒนธรรมคือความเป็นปลา ซึ่งทั้งสองส่วนก็จะสัมพันธ์กันอย่างมีระบบเป็นรหัสหรือโค้ดที่ต้องเรียนรู้ โดยกระบวนการทั้งหมดนี้เขาเรียกว่าการสร้างความหมายนะครับ การศึกษาในเชิงสัญญาวิทยาก็จะให้ความสำคัญกับการหาความสัมพันธ์ระหว่างตัวหมายกับตัวหมายถึง เพื่อดูว่าความหมายนั้นถูกสร้างขึ้นและก็ถูกถ่ายทอดออกมายังไง โดยการนำเอาตัวบทหรือ text มาวิเคราะห์เพื่อดูว่าตัวหมายนั้นสร้างความหมายยังไง ในการสื่อสารของคนเรานั้นก็จะมีความสัมพันธ์ระหว่างตัวหมายกับตัวหมายถึงตลอดเวลานะครับ การวิเคราะห์ในเชิงสัญญาวิทยาเนี่ยจะไม่คำนึงถึงเนื้อหา เพราะเนื้อหาไม่ได้สร้างความหมายของตัวบท แต่ความสัมพันธ์ของตัวหมายกับตัวหมายถึงเนี่ยเป็นตัวสร้างความหมาย เพียสนะครับ แล้วก็ได้ให้คำนิยามของสัญญานะครับ ก็ของอาจารย์กาญจนาแก้วเทพก็ เอาคนมาอ้างอิงอ้างถึงอีกทีนะครับ ก็คือสัญญาก็คือสิ่งที่มีความหมายมากกว่าตัวของมันเอง นะครับ หรือ sign is something which stands to somebody for something in some respect เพียสก็อธิบายแนวคิดในเรื่องของสัญญาว่าเป็นบางสิ่งบางอย่างที่แสดงแก่บุคคลในบางสิ่งบางแง่มุม หรือบางความสัมพันธ์ด้วยการสร้างขึ้นในใจของบุคคล สัญญาที่เท่ากันหรือบางครั้งก็เป็นสัญญาที่ถูกพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งที่เรียกว่าที่ถูกตีความ ของสัญญาแรก ดังนั้นสัญญาก็หมายถึงการแทนที่บางสิ่งเข้าไปในวัตถุของมัน เช่นแหวนวงหนึ่งอาจจะไม่มีสภาพหรือมีคุณสมบัติเป็นสัญญา แต่ถ้าเกิดว่าแหวนวงนั้นยังมีค่าและมีความหมายว่าเป็นแหวนวงหนึ่ง แต่เมื่อใดก็ตามที่แหวนวงนั้นมีความหมายมากกว่าแหวนวงหนึ่ง เมื่อถูกนำไปใช้ในสถานการณ์และบริบทจำเพาะหนึ่งๆ เช่น เป็นแหวนที่ผู้ชายสวมให้กับผู้หญิงคนหนึ่งในงานแต่งงานภายในโบสถ์ต่อหน้าบาทหลวงผู้ทำพิธี แหวนนั้นก็จะมีความหมายเป็นเครื่องผูกพันชีวิตระหว่างคนสองคนให้เป็นหนึ่งเดียวกัน และก็เป็นความหมายแห่งชีวิตครอบครัวนะครับ จากความแตกต่างของความสัมพันธ์ระหว่าง sign กับวัตถุนะครับ Peirce ก็แบ่งประเภทของสัญญะออกเป็น 3 กลุ่มก็คือมี icon index symbol นะครับ โดยที่ 1 ไอคอนเนี่ยก็คือหมายถึงสัญญะซึ่งเป็นตัวแทนที่เหมือนหรือคล้ายคลึงกับสิ่งที่มัน หมายถึงมีลักษณะเป็นภาพหรือวัตถุที่มองเห็นได้ชัดเจน เช่น รูปภาพ แผนที่ ภาพถ่าย อนุสาวรีย์ รูปปั้น เป็นต้นนะครับ แล้วก็กลุ่มที่ 2 คือ Index ก็หมายถึงสัญญะที่มีความเกี่ยวพันโดยตรงกับสิ่งที่อ้างถึง มีลักษณะเป็นตัวชี้ให้เห็นอีกสิ่งหนึ่ง เช่น เครื่องหมายแสดงยศหรือตำแหน่ง หรือที่เป็นตัวชี้เห็นถึงความมีอำนาจ หรือเมื่อได้กลิ่นน้ำหอมแสดงว่ามีคนอยู่ในบริเวณนั้น แล้วก็กลุ่มที่ 3 ครับก็คือ symbol ก็หมายถึงสัญญะที่ให้ความหมายซึ่งคนในบริบทหนึ่งๆจะเข้าใจร่วมกันได้ โดยมีลักษณะเกี่ยวพันกับสิ่งที่เป็นกฎหรือระเบียบ หรือสิ่งที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกัน เข้าใจเหมือนกัน เช่น ตัวเลข ตัวอักษร ป้ายจราจรบนท้องถนน ก็เป็นลักษณะของสัญญะที่ไม่มีความสัมพันธ์หรือความคล้ายคลึงกันระหว่างสัญญะกับวัตถุ แต่เกิดขึ้นจากการตกลงร่วมกันของผู้ใช้สัญญะนั้นๆ จากการเชื่อมโยงของวัตถุกับส่วนของประเพณีนิยมนะครับ ทีนี้นะครับโรแลนด์ บาร์ตนะครับ ก็ให้แนวคิดในการวิเคราะห์ความหมายแฝงที่อยู่ในการติดต่อสื่อสาร โดยชี้เห็นว่าหัวใจสำคัญในกระบวนการสร้างความหมายก็จะมีอยู่ 3 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือความหมายนัยตรงหรือ denotative meaning ก็เป็นกระบวนการสร้างความหมายในขั้นตอนแรก ก็เป็นระดับที่เกี่ยวข้องกับความเป็นจริงตามธรรมชาติ ดังที่ Saussure นะครับก็ได้กล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวหมายกับตัวหมายถึงนะครับว่าเป็นการให้ความหมายกับสิ่งที่กล่าวถึงโดยตรง ก็เป็นความหมายที่มีลักษณะเป็นสากลหรือ universal นะครับ เป็นความหมายเดียวกันสำหรับ ทุกคนเช่น บ้านก็เป็นตัวให้ความหมายที่ทุกคนเข้าใจตรงกันว่าเป็นที่อยู่อาศัย 2. ความหมายในประวัตินะครับ ก็เป็นความหมายทางสังคม ซึ่งความหมายในชั้นนี้ก็จะแปรเปลี่ยนไปตามวัฒนธรรมการรับสารในแต่ละบริบทสังคม ความหมายทางสังคมจะเกิดขึ้นได้จากการกำหนดรูปแบบของตัวหมายหรือตัวให้ความหมาย โดยปัจจัยสำคัญของการตีความหมายในประวัติก็คือ สัญญะมีปฏิสัมพันธ์กับอารมณ์ ความรู้สึก ค่านิยมของผู้รับสาร เช่นคำว่าแม่ บางคนอาจจะนึกถึงความอบอุ่น แต่บางคนอาจจะนึกถึงความเข้มงวด ซึ่งการตีความหมายในประวัตินี้ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของผู้รับสาร จากตัวอย่างดังกล่าวก็สรุปได้ว่า ประเด็นสำคัญของการสร้างความหมายนั้นขึ้นอยู่ ที่ว่าสัญลักษณ์นั้นๆสื่อความหมายว่ายังไง มากกว่าจะสนใจว่าจะสื่ออะไรแล้วก็เป็นการให้ความหมายแก่สิ่งอื่นนอกเหนือจากตัวมันเอง 3. มายาคตินะครับก็เป็นเรื่องที่บาร์ตก็กล่าวถึงในกระบวนการให้ความหมายว่ามายาคติเป็นเรื่องเล่า ซึ่งวัฒนธรรมหนึ่งๆก็ใช้อธิบายข้อเท็จจริงหรือความเป็นไปธรรมชาตินะครับในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เช่น ในสังคมไทยเราเนี่ยมีมายาคติว่าคนบ้านนอกเชยเปิ่นสู้คนกรุงไม่ได้เนี่ยโดยการตีความก็จะมีบริบทสังคมหรือวัฒนธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยที่เรียกว่าแรงจูงใจทางสังคมนะครับหรือ socially motivate นะครับซึ่งจินตนาการหรือแนวคิดเนี้ยก็จะอยู่ในใจก่อนที่จะพบเห็นจากสื่อต่างๆ และตัวสื่อจะเป็นตัวกระตุ้นมายาคติ ในทฤษฎีสัญญานอกจากเรื่องของไซหรือสัญญาแล้ว นักทฤษฎีก็ยังสนใจในเรื่องของรหัสด้วยนะครับ ซึ่งก็ทีนี้ก็มาในส่วนที่2ครับก็คือเรื่องของโค้ดหรือเรื่องของรหัส เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงระหว่างผู้ส่งสารและก็ผู้รับสารในกระบวนการส่ง และรับความหมายเป็นอันหนึ่งอันเดียวได้ก็คือ ทั้งสองฝ่ายจะต้องมีรหัสเดียวกันที่เป็นรหัสพฤติกรรม หรือ Code of Behavior นะครับ และก็รหัสการให้ความหมายหรือ Signifying Code นะครับ ซึ่งอยู่ในลักษณะของสัญญาต่างๆ ที่ปรากฏอยู่ในสังคมและก็วัฒนธรรมต่างๆ จอห์น ฟิชก็ให้นิยามของรหัสไว้ว่า ก็เป็นกระบวนการที่ใช้สร้างความหมาย เพื่อให้ผู้ส่งสารและก็ผู้รับสารเข้าใจความหมายไปแนวทางเดียวกัน ซึ่งถูกสร้างขึ้นโดยสมาชิกของคนในสังคมที่ใช้รหัสนั้นครับ ก็จึงประกอบด้วยสัญญาหรือกฎเกณฑ์ หรือระเบียบแบบแผนที่ว่าการใช้และเชื่อมโยงสัญญาครับเบอร์เกอร์ก็กล่าวว่า รหัสเป็นแบบแผนชั้นสูงที่ดูว่าเราเอาสัญญาย่อยต่างๆ มาสัมพันธ์กันยังไง แบบแผนนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นโครงสร้างในการรับรู้ของเรา และก็ตีความเมื่อเราเปิดรับสัญญาต่างๆ เช่น รหัสเรื่องการนับญาติที่แฝงฝังอยู่ในหัวสมองคนไทย และก็เป็นตัวกำหนดว่าเมื่อเราเจอญาติคนใหม่สายพ่อที่เป็นผู้หญิง เราก็จะเรียกสรรพนามของญาติว่ายังไงเป็นต้นเนี่ยยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นในกระบวนการเข้ารหัสหรือ encoding แล้วก็กระบวนการถอดรหัสหรือ decoding นะครับ ผู้ส่งสารและก็ผู้รับสารนั้นไม่จำเป็นต้องถือ รหัสเล่มเดียวกัน ดังนั้นการถอดรหัสที่แตกต่างกันของผู้รับสารเป็นกฎของการสื่อสารนะไม่ใช่ข้อยกเว้น ซึ่งหมายความว่าผู้รับสารเองมีกรอบอ้างอิงหลายกรอบที่จะนำมาใช้ในการถอดรหัส เพราะฉะนั้นก็จึงไม่มีการถอดรหัสที่ผิดพลาด มีแต่การถอดรหัสที่แตกต่างไปจากผู้ส่งเท่านั้น ต่อมาครับก็คือเป็นการเรื่องศึกษาในเรื่องของวัฒนธรรมหรือ culture นะครับ สัญญะและรหัสต่างๆ จะเกี่ยวพันกันอยู่ในแต่ละวัฒนธรรม ก็คือมันมีความหมายเฉพาะเมื่ออยู่ในวัฒนธรรมนั้นๆ สัญญะแต่ละชนิดจะมีธรรมชาติเป็นของตนเอง การเข้าใจธรรมชาติก็จะช่วยให้เราสามารถเลือกใช้และตีความได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทฤษฎีสัญญาวิทยาและก็การสร้างความหมายเนี่ยจะเป็นกรอบเครื่องมือในการวิเคราะห์ด้านภาษา แล้วก็ ภาพประกอบต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องในการสื่อความหมายเชิงสัญญะ ก็จะทำให้เราเข้าใจความหมายจากภาพประกอบ แล้วก็เข้าใจถึงแก่นสารสำคัญของสารต่างๆ ที่เราจะนำมาวิเคราะห์นะครับเป็นต้นนะครับ นี่แหละครับก็เป็นเรื่องบางตัวอย่างบางเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องทฤษฎีสัญญาวิทยานะครับ ก็ทวนนะครับ ทฤษฎีสัญญาวิทยาก็ จะกล่าวถึงความหมายซึ่งประกอบด้วยสัญญะรหัสและวัฒนธรรมนะครับ สัญญาวิทยานะประกอบก็คือความหมายที่ประกอบด้วยสัญญะรหัสและวัฒนธรรม สวัสดีครับ